ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง MAOKUMA และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ
เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่น FF คำเพลงโคตรเชยกูเห็นมีแต่เย็ดเย็ดด่าเรื่อยเปื่อยไอสัตว์แม่งโคตรจะเละเทะไม่ใช่สังคมเกมแต่ความคิดมึงแหละที่เน่าเฟะไม่ชอบก็เรื่องของมึงแต่อย่างน้อยก็คนให้เกียรติชอบเกมไหนก็เล่นไปดิเป็นเหี้ยอะไรจะต้องมาเหยียดกราฟิกต่างกันก็เพื่อสเปคโทรศัพท์
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เล่น map เหี้ยอะไรดีวะเดี๋ยวนี้ Roblox ไม่ค่อยมี map อะไรเลยแม่วันนั้นล่มแล้วคิดถึง Roblox อยู่เลย แต่ตอนนี้ไม่มี map จะเล่น เล่นอะไรดีอะเฮ้ยแกนพีชเพิ่งอัปเดต <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ให้บังปืนไปละกันคิงสังกะสีไม่เอาพักก่อนเคียวกูยังไม่ได้เลยแม่งไง <laughs> ยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรดีอ่ะ Blox Fruits โอ้โหยไม่มีอะไรจะทำอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่มี map อะไรน่าเล่นเลยเฮ้ยจอนดี้จะเล่น map อะไรดีวันเนี้ยเฮ้ยรู้แล้วไหนๆ Robux ไม่มีหลายคนบอกว่าจอนดี้เนี่ยชอบลากหัวตึงๆงั้นวันนี้ขอเป็นวัยรุ่นฟินฟานได้ไหมอยากเล่นฟินฟานจอนดี้อยากเล่นฟินฟานแล้วเข้าเกมเลยละกันไป เนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยไอ้เจ้านี่มันวัยรุ่นอาหรับหรือเปล่าฮะ
Chegou a hora, solta o som.
พี่เป็นใคร หน้าตาอย่างกับตาลีบันโอ้โหสวัสดีทุกคนกันด้วยฮะสวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านอยู่กับผมจอห์นดี้คนเดิมเพิ่มเติมคือหำใหญ่เท่าฟ้าตอนนี้เราอยู่กันในเกมฟีนฟานนะครับหลายคนบอกว่าในช่อง MAOKUMA แม่งไอ้ชอบด่าฟีนฟานไหนมึงเล่นฟีนฟานโชว์กูหน่อยดิเนี่ยมากูมาเล่นเลยวันเนี้ยผมน่ะเก่งอยู่แล้วเนี่ยไอดีเนี่ยกูซื้อมาด้วยเลเวล70ราคา30 บาทเองเนี่ยเขาแถมเพชรให้กูด้วย127 แถมมาทำเหี้ยอะไรวะ ดูของแต่งตัวให้ดูของแต่งตัวแล้วกันนี่เป็นไงมีใส่ตามงใส่ตามมานี่ดูของราคา30 บาทจริงๆไอ้ดีเนี่ยไม่เชื่อ ดีแล้วนี่ไม่เชื่อ <laughs> ใครไม่ได้มาขายกู30 บาทเชื่อมันโดนหลอกตายโหงชุดก็มีประมาณนี้ครับ เล่นมาเทพมากเลยครับหมายถึงเจ้าของคนก่อนนะไม่ใช่กูโอ้และของโคตรเยอะไม่อยากจะโชว์มากไม่อยากจะโชว์มากอันนี้เป็นวัยรุ่นเล็กเก้นะ
Chegou a hora,
<laughs> มันจะไปเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบะตงดงเตาะดงปงอะไรที่บงดีมงอะไรก็ตรงยงวงขอเป็นวัยรุ่นฟินฟานหน่อยเดียววันเนี้ย
solta o som.
แล้วเล่นหมดอะไรเดียมาแล้วมันเล่นยังไงอ่ะ <laughs> เอา กูไม่เคยเล่นโอเคอุ้ยผมแรงแดงนะเนี่ยกูแรงแดงเนี่ยทุกคนดูดิมีขีดด้วยตอนนี้เด็กน่าจะด่ากูแรงแดงบ้านพ่อมึงนะไอ้เราเล่นโหมดเกาะสวรรค์เลยแล้วกันนะ มาวัยรุ่นตาลิบัน <laughs> โอ้ดูแต่ละคนแต่งตัวคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยหญิงสู้วัยรุ่นตาลิบันเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้บังมาจากอินเดียเลยเนี่ย <laughs> นี่ไม่ใช่บังปืนนะโอ้ยน้องสาวมีแควนยังไงน้องมีแควนยังไงอยากเป็นเมียพี่หรือเปล่าจ้ะดูพี่แต่งตัวสินี่ดูหัวนมพี่ <laughs> นี่เป็นไงดู map ก่อนเราจะลงตรงไหนกันเด นี่มีเขตอะไรน่าลงบ้างเนี่ยลงพีคเลยไหมเนี่ยเขาชื่อว่าพีคกูก็ลงพีคเลยเนี่ยกูอะไรอ่ะรออะไรละบ่าวไปเลยนี่กูขี่ดาบด้วยเป็นไงโอ้เท่ขนาดเฮ้ยไฟไม่ช็อตตีนเลยวะน่ะกูเลยยังจืดเลยคนจริงต้องลงหลังเล็กใช่แล้วเราไม่ไปหลังใหญ่หรอกเดี๋ยวโดนกระทืบตายเราต้องหาปืนก่อนใช่แล้วไม่มีเลย มีแต่เคียวเอามาทำอะไรเนี่ยมึงไงกูถางหญ้า เอาหมวกกันน็อกมาด้วยนี่ไงมี scope เนี่ย เคียวใส่ scope ได้ไหม <laughs> คนบ้าอะไรเคียวใส่ scope มึงหลอนยาเลยเนี่ยฮะไม่มี ice wall ด้วย ice wall เอามาได้เฮ้ยเนี่ยเราสามารถตั้ง ice wall ได้เฮ้ยมีดเฮ้ยวอมีดดีกว่า เนี่ย กดเลข3เพื่อปามีดได้ ไหนลองดิเฮ้ยยะ อ้าว หายไปเลยไอ้ลองเขาว้าวเรามีหมวกสองแล้วไหนกูไม่เห็นมันใส่หมวกเลย <laughs> มันใส่แต่ผ้าคลุมตาลิบันนี่แหละแล้วกูก็วิ่งพามีดเนี่ยนะไม่เป็นไรกูพาเคียวแล้วกัน <laughs> ถางหญ้าแถวๆนี้ก่อนถางหญ้าครับพี่รับถางหญ้า รับถางหญ้าครับ ชั่วโมงละร้อยชั่วโมงละร้อยรีบไปดีกว่าเดี๋ยวคนกระทืบกูตายเฮ้ยได้ยินเสียงปืนไม่เป็นไรเอาปืนก่อน <laughs> อะไรไม่รู้มันชักปืนก่อนเลย เฮ้ยนี่มีลายด้วยนะเนี่ยลายอะไรวะเนี่ย กูไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกันจังหวะนี้ฤาษีไอ้เถาวิ่งเข้าไปแล้วเวนเวนเวนพระเจ้ากระโดดเข้าหน้าต่างนี่เป็นไงล่ะสเต็ปเทพสเต็ปเทพฤาษีจอดดูขึ้นไปดูได้ขึ้นไปดูได้ ว้าวเอา ไหนบอกไม่มีวะ <laughs> ไอ้เถาไอ้ฤาษีมึงมองไม่เห็นเลยโอ้โห ไหว้กูด้วยสวัสดีครับ
เด็กที่แม่ไอ้ขาวมึงยัง
มึงยังไม่ได้ยิงใครเลยโอ้ทำมาต่อยมึงจะต่อยหน้ากลัวฮะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งกูให้โอกาสมึงอีกรอบหนึ่งไม่ครั้งนี้เราลงนี่ดีกว่าหอนาฬิกาเนี่ยครั้งนี้กูพาอะไรมาเนี่ยกูพกตู้เกมมาด้วยด้านหลังเนี่ยไอ้เถ่ามึงพาอะไรมาเนี่ยพุ่งลงไปเลยพี่น้องว้าว มีใครตามมาบ้างเฮ้ยมีมาหนึ่งรายเดี๋ยวเจอกูกูยึดบ้านกลางก่อนเลย <laughs> คนจริงต้องยึดบ้านกลางให้ได้ก่อนประเด็นคือมันจะมีปืนหรือเปล่าลงมาแล้วไอ้เถ่าเร็วรีบหาปืนไอ้เถ่าเฮ้ยไอ้เถ่าได้เกาะแล้วไอ้ปืนฟามาดใครวะเสียงใคร เสียงใครมาเฮ้ย ยิงยิง ยิงกระโดดยิงสเต็ปเทพนี่เป็นไงตายเลยโอ้โหยิงโดนถังแก๊ส <laughs> ตายโหงเลยเปรต นี่วิ่งก่อนวิ่งก่อนเอายาก่อนเอายาก่อนเว้ยเราต้อง มันปั๊มยายังไงโอเคเอาปั๊มยาอย่างงี้เราเป็นเจ้าแห่งหอนาฬิกาแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีใครสู้กูได้เลยเหรอโอ้ยไอ้เถาแม่งเก่งจัดเลยว่ะไอ้หมวกสามมีดอีกแล้วเหรอ เอามาทำตัวแน่อะไรวะมีดเนี่ยกูถามจริงนะดูลายฟาร์มาสผมดูลายฟาร์มาสผม ลายฉลามบุกสู้ชีวิตนี่ดื่มแล้วมีกำลัง <laughs> หนักกว่าใบท่อมก็นี่แหละไอ้ไม่มีแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้ยโอ้ยมันใช้โคหนูมันใช้โคหนูมันคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยปั๊บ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 นี่ไปเลยกระโดดสเต็ปเทพสเต็ปเทพโอ้ยมี ice wall ด้วยวัยรุ่น ice wall โอ้ยมันพาเกียวหนีไอ้นี่มันรับจ้างตัดหญ้าหรือไงวะ มันจะปั๊บเอ้าปั๊บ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 โอ้เรียบร้อยไม่ได้แดกผมหรอกนะครับน้องๆเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยมีอะไรกูเอาหมดอะตอนเนี้ยไอ้ได้ยินคน ได้ยินเสียงชักปืนปั๊บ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 โอ้โห แล้วหัวคมๆนะเมื่อกี้โอ้ยอายุ yes no okay ก็สู้กูไม่ได้กูบอกเลยใครบอกกิเลสินเล่น Free Fire ไม่เก่งดูไว้แล้วกันนะครับ จำแล้วนำไปใช้ รถคันไหนใช้ได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ยคันนี้โอ้คันนี้ดูจากล้อแล้วกูว่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะคันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย มันขึ้นรถยังไงวะ ขึ้นไม่ได้วะ <laughs> รถมันลายเกินจะเป็นรถแก่ลายเฮ้ยว่าเฮ้ยคันนี้น่าจะได้ดูนี่นี่เลย Mighty X เนี่ยคันเนี้ยโอ้ยขับขึ้นดอยเนี่ยน่าจะมันขับยังไงวะขับอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ ไปเลยวัยรุ่นเงี้ยๆเจอกันแล้วกูจะชนนะขี้แตกเอ้ยนั่นไงกูเจอแล้วเฮ้ยมึงยิงกูเหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงยิงใครนะว้าเดี๋ยวว้าวเอาเฮ้ยเชี่ยละกูออกก่อนเลยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ปอกยิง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  มันตายคาคูน้ำเลยเถ่าแกโอ้โห เฮ้ยกูว่าไอ้แก่นี่มันไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> มันเด่นเกินไปอ่ะไม่ใช่อะไรเด่นนะกางเกงเมื่อเด่นเกินไปกูเอาตัวอื่นดีกว่ามีตัวอื่นไหม อ้าวโอ้โห แม็กซิมไอ้นี่ขายซิมหรือเปล่าเนี่ยขายของอะไรอะดีแท็กวันทูคอหรืออะไรโอ้ยนี่แหละวัยรุ่น FF มันต้องหน้าตาอย่างนี้เอากูเอาตัวนี้แหละทุกคนว้าวเท่ระเบิดเถิดเทิงเล่นนี่ดีกว่า CC จัดอันดับสุ่มแผนที่ไม่รู้แหละกูเล่นละ <laughs> ไปเป็นตัวถ่วงเขา โอ้มาถึงไอ้ซื้อปืนเอาวันนี้แหละ MP 500วันนี้ดีกว่าอันนี้แพงกว่าอันนี้แพงกว่าต้องเป็นของดีกว่าใช่ไหมเพื่อนๆ ไม่มีใครพูดกับกูเลยเอาเลยให้ตัวนี้มันหอนาฬิกาดีกว่าหลบหลังบ้านก่อนเดี๋ยวตายรู้กูแล้วโอ้ยตัวละครนี้มันเท่เหลือเกินเหมาะกับกูจริงๆเฮ้ยมันเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยความเท่นี่มันระดับพักการ หลบหลังเสาเช็คเช็ค เช็ค one two ไม่มีมาแล้วปั๊ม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 มันยิงใครไม่รู้แต่กูยิงต่อมันก่อนล้มไปแล้วหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวยพี่สวยนี่นี่นี่ไปซ้ำตัวนู้ซ้ำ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 โอเคเรียบร้อยตายหนึ่ง ซ้ำซ้ำซ้ำกูซ้ำอย่างเดียวยิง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 ทำไมยิงไม่โดนเลยวะล็อกเล็กไปเล็กกระซอยวัชวัชป้าชป้าซ้ำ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 วัยรุ่นซับเติมอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังจะห่อมาแล้วมาแล้วกระโดดไปชวบอ้าวไม่เจอใครเลย <laughs> กูมาทำอะไรอ่ะจะปั๊บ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 
Triple kill.
เอ้า เก่งจริงเลย คนอะไรมันโหดได้ขนาดเนี้ยเฮ้ยเราเล่นรูดไหมเล่นตูตีดีกว่าชอบปืนนี้เดี๋ยวผมจะลากหัวให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ก็ลากเหมือนกันนะ <laughs> ลากไอ้เหี้ยแล้วไม่ลากอะไรเลยมาละมาละไม่รู้แหละไปทางไหนไม่สนใจโอ้เห็นละเห็นละโอ้ยกระโดดกันเลยนะมึงกระโดดเป็นกระต่ายกันมั้ยถ้าพวกมึงไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมเนี่ยเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมมาละมาละปูดปูดเนี่ยดูเมื่อกี้โดนหัวแล้วนะ เมื่อกี้โดนหัวนั่นน่ะล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่น้องจะใจลูดลูดลูดว้าวว้าวเอากูแตกเลยเอาเจอกูด้วยเพื่อนเพื่อน ฮัลโหลนายเอาเรียบร้อยเอาโดนแม่มดไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่มันยืนอยู่นี่ไอ้หนุ่มเฮ้ยเอ้ยมึงชุบกูอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะอะไรวะเนี่ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะเอ้าไอ้เมื่อกี้มันตาบอดหรือไงวะเอาลากไปเลย ลากไปเลยลากไปเลยเอา
Double kill.
เอาชนะได้ไงวะเอา หมายัดแม่อะไรวะเนี่ยเกมนี้มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูงงไปหมดละมันได้ด้วยเหรอมึงยืนชุบกูอย่างนั้นได้เลยเหรอเมื่อกี้โอ้ร้อยหนัดเลยเบานี้กูชอบจริงเอาซื้อหมวกก่อนนะซื้อหมวกก่อนนะมาครั้งนี้กูจะเอาลูกซองลากหัวตึงๆให้ดูกูจำได้แผนที่นี้มันเฟี้ยวฟ้าวอยู่มันได้อยู่มันหลอยอยู่นะมันหลอยอยู่นะโอเคแล้วสับเยอะเลย เขายิงกันหน้ากูไม่สนใจกูจะยิงอ้อมด้านหลัง เรานะเล่นขอบวงไงเด็กขอบวงกูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียงปั๊มปั๊มนี่มันไง อะไรจ๊ะน้องต้องการอะไรเอ่ย เฮ้ยได้ยินเสียงไหมอ่ะโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนกูยิงมันตายหงไปแล้วหนึ่งนะ เป็นไงสูตรเนี่ยใช้ได้ของจริงอยู่แล้วผมนะกูยิงลูกซอง100 เมตรไม่ได้นะมึงเอาก่อนเอ้ยกูเห็นแล้วอยู่ฝั่งนู้นกระตึมเลยนะคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวพี่ไปลักหัวให้ถึงที่เลยนะจ๊ะโอ้ยนี่ก็ไม่มีเชิงเหี้ยอะไรเลยมันวิ่งฝ่าไปเลยโอ้มึงนี่หรอจริงเอามาตายกับหวงกันหมดแล้วอ่ะแต่ตรงนี้มีคนไหมเนี่ย เอาเจ๊คนเดิมเลยเพิ่มเติมคืออยู่คนเดียวนะจ๊ะปั๊ม เขาจะปั๊มนี่มันไงโอ้ยคนจริงโอวัลตินต้องละลายหล่อเท่ขนาดนี้ <laughs> หล่อเท่ smart ปาดเปียเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงแบบนี้ก็ต้องเกาะสาบแล้วสิใช่ละ แล้วปืนนะเอ้ยอยากเล่นคิดบ้างเลยอ่ะมันหลอยแบบว่าคิดเนี่ยแต่ปืนหลักของเรายังเป็นอันเดิมส่วนคิดซุปเปอร์วีนั้นเอาไว้ลากหัวตึงๆมา ตรงนี้โอ้ตรงนี้เสียเปรียบมากเลยนะเนี่ยพวกนั้นมันเกิดกันด้านบนใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราขึ้นไปได้ก่อนเราก็มีสิทธิ์นั่นไงโอ้มันลากหัวกู ลากหัวเลยจ้ะน้องน้องลากหัวเลยจ้ะไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันหายตัวได้วะไม่นะไม่นะปั๊มโอเคหนึ่งนัด ปั๊มปั๊มปั๊มสองนัดปั๊มปั๊มโอเค เอากูดาวเลยโอ้ยยิงมันเลยเพื่อนสาด ยิงสวยสวยพี่สวย ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ๊ะเห็นพี่ไหมไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเห็นพี่ไหม
Double kill.
เนี่ยพี่ จบไปละ <laughs> อะไรวะเนี่ย ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยไอ้บ่าวนี่มัน MVP ได้ไงวะเฮ้ยกลัวแล้วกลัว โอ้แต่งตัวเท่สักขนาดนี้ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เหรอมาขนาดนี้แล้วต้องไปตึงๆในหมวดจัดอันดับสุ่มแผนที่เอาอีกสักรอบถ้าชนะซีซั่นนี้ได้ปืนนี้เลยเหรอ เอาดิเผื่อได้ลงไหนดีครับวัยรุ่นไม่รู้แหละกูไปก่อนแล้ว <laughs> หมู่บ้านที่คุ้นเคยสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเล่น Free Fire ปีแรกๆเนี่ยกูชอบลงตรงนี้มากเลยนะของดีทั้งนั้นเลยที่เนี่ยและของดีก็ต้องที่นี่เท่านั้นดูไม่มีใครลงด้วยเอ้ยทำไมไม่มีใครลงกับกูเลยวะของมันไม่ดีอ่ะที่เนี่ย หรือที่นี่เขาไม่มีของดีแล้ว <laughs> ช่างแม่งละกันไม่ไงได้ sniper ไง ของดีเลยเนี่ยลากหัวได้เลยนะบอกให้นัดเดียวเนี่ยยิงหัวไม่ตีนก็ตายนะปืนเนี่ย <laughs> ไม่เชื่อเดี๋ยวยิงให้ดูไม่เอาปืนนี้เฮ้ยนี่อักนะดู skin อ้าวไม่มี <laughs> โอ้ว่าจะอวดสักหน่อย <laughs> กูไม่มีโอ้ยกูเจอคนทุกคนกูเจอคนละ ยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลยโอ้ยยิงลมคมกิบกูเลยยังชอบปืนนี้ไม่มี skin ไงมันเลยไม่เทพมันต้องหาปืนมี skin โอ้โหเดินไปต่อหน้าต่อตากูมึงเดินไปไหนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ผู้สาวดิไม่ใช่หนุ่ม <laughs> โอ้โหดูยังไงไหนบอกที่นี่ไม่มีคนลงวะโอ้ไม่มีกันเต็มเว้ย เอาอีกแล้วโอ้โหยิงลมคมกิบไม่ใช่ยิงโดนหัวเลยเต็มๆกระสุนจะหมดแล้วพี่บ่าวลุดศพลุดศพเฮ้ยไม่ได้มี feel นี้นานแล้วเนี่ยมาแบบมานั่งลุดศพอะไรเงี้ยไหนดูดิโอ้โหไม่มีหำอะไรเลยมึง bot ใช่ไหมเนี่ยกูถามจริงไอ้ปืนนี้ใช้ได้เลยเนี่ยผมชอบนะเนี่ยปืนเนี่ย เล่นปืนนี้ดีกว่าเนี่ย SKS ไงเขาบอกว่าลากหัวทีเดียวนี่ตานเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ยาลังเงา วะดาวไว้ตรงนี้มีรถด้วยนะ <laughs> น่าจะแรงนะดูเลยขอขับลองแลดิ ขับรถอุ้ยมี skin ด้วยว้าวกูมี skin ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยอย่างว่าไม่ใช่ดีกูเว้ยเล่นรถอย่างแรงโอ้ยาร้อยนัด <laughs> มึงนี่ดิฟดิฟดิฟว้าว ด้านบนนี่มันพีคใช่ไหมใช่เลยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกูจะมาไล่แบบกระทืบคนอะไรเงี้ย กูจะชนแม่งให้ตายโหงให้หมดเลยนั่นไงนั่นก่อนนั่นก่อนจ้าฮูนี่ <laughs> ความเลยไอ้ตรงนั้นคนอีกแล้วว้าวเว้ยไม่โดนดิฟได้ไหมดิฟดิฟแหวนมันแหวนอามาโตกิโยชิริโมอาลากาโตไม่เงยกูลากหัวมึงเลยปะปัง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 โดนสองนัดสามนัดไม่โดนมาบอทแน่ๆเดินอย่างนี้บอทแน่ๆกูบอกแล้วไงว่าปืนเนี่ยของดีของเด็ดเมืองลาวไหนไอ้หนุ่มนั่นมันไปไหนแล้ววะ เห็นแวบๆนะเมื่อกี้คิดว่าตาผมไม่ดีเหรอ ฮะไปซ่อนอะไรในนั้นจ๊ะเดี๋ยวพี่จะลากให้ตึงๆเลยนะจ๊ะโอ้ยมาตรงนี้แล้วเหรอจ๊ะ อะไรวะเนี่ยหรือมันมีหลายคนในบ้านเนี่ยโอ้บ้านนี้มีหลายคนจริงด้วย <laughs> กูลงไปด้านล่างดีกว่า ปั๊มนี่มันไงโอ้โหปืนเทพนัดเดียวนอนนิ่งเลยโอ้ยไปเจอยายบนสวรรค์ไอ้ตัวหนึ่งอ้าวเฮ้ยกูนี่ RU yes no โอเคจำไว้มีปืนเทพจากขนาดนี้ตานี้ต้องได้ที่หนึ่งแล้วแหละได้ยินเสียงคนเดินมาอีกแล้ว ไอ้ยาวอย่าลังเกา ไม่โดนได้ยังไงวะกูถามจริงอะโอ้โห เมื่อกี้เมาส์มันสะดุดนะมันสะดุดหญ้า <laughs> กูเล่นอยู่ที่ไหนวะเนี่ยกลับไปเอารถซิ่งของเรากันดีกว่า เฮ้ยคนอีกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ใช่โอ้โหโอ้คนจริงด้วยคนจริงด้วยปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> นิ่มนิ่มลงไปนอนกับพื้นเอ้ยนั่นคนหรือเปล่านะโอ้ โอ้ โอ้สับ scope สับ scope ปั๊มปั๊มโอ้นี่เป็นไงยิงยังไงก็โดนเกมเนี่ยล็อกหัว <laughs> เล่นง่ายขนาดนี้เลยวะเกมเนี่ยเกมอะไรทำไมมันเล่นง่ายขนาดเนี้ยน้องๆเล่นกันไม่ได้ยังไงอะครับ ถามจริงเหอะได้ยินเสียงอีกแล้วนะจ๊ะตรงนั้นเหรอจ๊ะ2 นัด3 นัดล่วง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เบิร์น รถสปอร์ตสุดแรงของพี่ใครอยากนั่งบางจานนี่ล้อมีไฟด้วยนะเฮ้อกูบอกให้เร็วแรงทะลุสวรรค์กันเลยทีเดียวเฮ้ยขับดีๆหน่อยเดี๋ยวตาลเอาผู้สาวโอ้โอ้โอ้รถพี่มาแรงเกินไปพี่ออกก่อนละจ้าน้องจ๋าไปก่อนนะจ๊ะ ต้มต้มโอเค แค่นี้แหละนี่พี่มีคาตานะแล้วน้องๆโอ้ยโคตรเท่เลยน้องๆมีหรือเปล่าล่ะคาตานะน่ะเฮ้ย กูทำอะไรเนี่ยกูกดอะไรไปวะเฮ้ยมันคือวางอะไรวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนแต่กูยิงไปละขนาดไอ้วอกูยังวางไม่เป็นเลยทุกคนถาม <laughs> กูบอกตรงๆเลยเมื่อกี้กูเห็นไอ้หนุ่มคนนึง นะอะไรวะเนี่ยอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรยิงไข่ตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฮ้ยมันโยนระเบิดมาหนีดิครับรออะไร ใช่ครับหนีดิครับ <laughs> นิ่งเลย เจอคนแล้วนิ่งเลยเจอบอทและเก่งจริงๆเลยกูเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์แต่งตัวหล่อขนาดนี้มันมีโหมดฟรีสไตล์ใช่ ใช่แล้วไปหาสาวกันดีกว่า <laughs> เจเลซินอยากจีบสาวอะไรเงี้ยใน Free Fire เผื่อเขาจะชอบแล้วบ้างไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่านะเราเล่นโลบูดอะไรเงี้ยมันไปตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่านั่นน่าจะใช่ <laughs> เข้าเลยละกันหาก่อนนะเราหาสาวก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอเธอ เธอ เธอ เออแม่ไม่ตอบกูเลยว่าโอ้ยตอบแล้วตอบแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะเอ้าขำขำกูหวดนะนี่ขี่ดาบโชว์นะเนี่ยชอบไหมเนี่ยชอบไหมเล่นโลบูดไหมเนี่ยถามก่อนเลยเล่นโลบูดไหม น่ารักนะแต่ห้าวห้าวสิชอบโอ้มันตอบไม่ตรงคำถามกูเลย <laughs> วัยรุ่นจีบสาวจีบใน Roblox ไม่ได้ไงมัน online dating มัน online dating อ่ะแต่ Free Fire จีบได้ไงเอาเชี่ยเฮ้ยหัวโต โอ้โหวัยรุ่นหัวโต เอาร้องไห้เลย อย่าร้องนะคนดี ดีต้องดีอย่างนี้ด้วย กูจีบสาวใน Roblox ไม่ใช่ใน Free Fire ไม่ผิดกฎนะครับเธอชอบคนแบบไหนเนี่ย ชอบคนแบบไหนหรอแค่แม่งนิ่งไปแล้วอ่ะ <laughs> กูถามชอบคนแบบไหนนิ่งเลยสงสัยจะไม่ช็อต ชอบเหรอป้านี่เลยถามตรงๆไม่ต้องอะไรมากเอ้ยกูว่าไม่ต้องถามแล้วมั้งเมื่อกี้ ไม่คนมันหล่อซะขนาดนี้นะคนมันไม่ชอบได้ไงว่าไหมโอเคสำหรับ Free Fire ผมว่าจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเกมมันก็นะ คนก็บอกว่ามันเกมเป็นเกมดินน้ำมัน <laughs> กูก็ว่ามันก็เล่นง่ายเกินไปนะแต่เด็กๆก็ชอบกันไงก็ปล่อยเขาไปเถอะนะครับเล่นอย่างมีสนุกเล่นอย่างมีสไตล์อย่าเติมเยอะก็พอนะเติมจนแม่มึงตีด้วยไม้เรียวระวังไว้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับพอดีว่าไม่มีคลิปจะลงไม่รู้จะเล่นแบบอะไรใครมีแบบอะไรใน Roblox ก็โพสต์กันได้นะหาแบบเล่นอยู่ไปแล้วบ๊ายบายไปแก่เฮ้ยคนนี้ดีกว่าที่กูจีบเมื่อกี้
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป